สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ทั้งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศหรือว่าทั้งประเทศไทยเนาะสบายดีเอาอาป่าลุงพ่อแม่เบิดสุขุสุคน วันนี้กับบ่าวแพงสิพามาเบิ่งพี่น้องงัวบ่าวแพงกำลังสิคลอดลูก กำลังสิคลอดลูก พี่น้อง เพิ่นกำลังสิคลอดลูก เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ งัวกำลังสิคลอดลูก เนี่ย สิพาเบิ่งงัวคลอดลูกมื้อนี้ กำลังสิได้ลูกพี่น้อง พี่น้อง ลูกสิออกแล้ว ถ้าเบิ่งถ้าส้มเนาะสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้อง สิคลอดแล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้อง ขาออกมาแล้วพี่น้อง เห็นขาออกมาแล้วพี่น้อง สิคลอดแล้ว ขาออกมาแล้วพี่น้อง ตัวผู้ตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้อง สบายดีเด้อน้องวันใหม่น้องวันใหม่
สวัสดีป่าลุง
น้องวันใหม่ก็มาเบิ่งน้อง สิมาเบิ่งงัวคลอดลูกนำกันพี่น้อง ตัวแม่หรือตัวผู้วันใหม่
ตัวแม่
ตัวแม่บ่ อืมพี่น้องน้องวันใหม่ว่าตัวแม่สิเดาแม่นหรือบ่พี่น้อง ลูกงัวตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
ลูก ลูกมันน่ะตัวแม่บ่
ตัวผู้
เอาอยู่ดีๆเอาตัวผู้หรือเอาตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้บ่ น้องวันใหม่ว่าตัวผู้พี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งรอส้มพี่น้องน้องวันใหม่สิทายแม่นหรือบ่
<laughs> เมียกิน
น้อง น้องมันใหม่ว่าตัวผู้
เอียงมันออกมานะ เอียงมันออกมานะ เราเห็น
บ่ฮู้แล้วจะอีหยังออกมา
หน่วยเนี่ยนะ นะเหนียว
นั่งบ่ได้อยู่พี่น้อง
อยู่หัวไว้
น้องได้ละ จะออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ออกมาแล้ว น้องวันใหม่ว่าตัวผู้ตัวผู้บ่วันใหม่ ตัวผู้พี่น้องวันใหม่ว่า เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง กำลังสิจับพี่น้องสิจับ สิจับผูกไว้ ออกมาให้หน้าเลยพี่น้อง ปุ๊บ จับบ่ได้พี่น้องบ่แพงว่าสิจับ แล่นออกมาให้หน้าพี่ จับบ่ได้ บ่แซงอยากจับพี่น้อง บ่แซงอยากจับ แต่บ่ให้จับ อ่าเลยพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกพี่น้อง ออกขาออกมาแล้ว บ่ฮู้ว่าเพศผู้หรือเพศแม่เนาะ หลังจากรอเวลานานพี่น้อง งัวคลอดลูกพี่น้อง จนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เว้นจนค่ำ ให้ก็เห็นขาออกมาขาหนึ่งพี่น้อง ขาออกมาขาหนึ่งแล้ว แม่ก็จนเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ลูกยากอะลีพี่น้อง มาแพงก็ถาเบิ่งจนค่ำ ลุ้นพี่น้องลุ้นเห็นขาออกมาแล้ว แม่ก็จนเมื่อยพี่น้อง ได้ลูกยากกะดอก บ่าวแพงก็ทำคลอดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย งัวตัวนี้ได้ลูกยากพี่น้อง ตั้งแต่เว้นๆผู้จนค่ำยังบ่ได้อยู่ย่างไปย่างมาอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เห็นขาออกมาแล้วพี่น้อง ยำแรงๆพี่น้องเอ้ยจนค่ำแต่เว้นจนค่ำยังบ่ได้ลูกอยู่ คงเมื่อยแล้วพี่น้อง เห็นขาแล้ว ลุ้นพี่น้องลุ้น เห็นขาแล้วพี่น้อง ขาหน้าออกมาแล้วตอนนี้ สิได้กินน่องงัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาว่าน่องงัวนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ เห็นแต่ขาพี่น้อง แต่ยังบ่ออกอยู่เนาะลุ้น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 นำกัน เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคน น้องมันหน่อยบอกว่าเป็นตัวผู้พี่น้องแต่ได้ออกมาบ่ฮู้สิเป็น ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ รอเบิ่งรอชมพี่น้อง อืม บ่ได้ง่ายดอกพี่น้องว่าแพงว่ะ นั่งท่าจนเมื่อยนะ จนค่ำแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย จังนั้นเลยพี่น้อง เห็นแต่ขาพี่น้องเอ้ย หักบ่ได้จักเทื่อ สิออกแล้ว สิออกแล้วพี่น้อง เห็นขาออกมายาวเลย โอ้ภาพแนวนี้หาเบิ่งยากได้พี่น้องเอ้ยงัวงัวได้ลูกนี่ จนสิค่ำพี่น้องแต่เว็นๆจนสิค่ำ บ่ออกพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ขาพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ขาออกมา บ่าวแพงบัดทำคลอดบ่เป็น เห็นแต่ขาออกมาเลย มาแสงกำลังมา พี่น้อง ได้ลูกยากขนาดพี่น้องเอ้ยคลอดลูกยาก เอาแพงถาจนคำนะ เดี๋ยวบ่าวแพงสิให้พ่อมาทำคลอดให้พี่น้อง สิออกแล้วพี่น้อง สิออกแล้วพี่น้อง สิคลอดลูกแล้ว แสงนั่ง คลอดยากพี่น้อง บ่ออกจากเถื่อเนาะ น้องเอามาผันมันล่มกลางถนนบาดนี่ ลำบากแท้ๆล่มลงในถนนบ่องรถเขาสิเที่ยวไปเที่ยวมา สร้างเป็นพี่น้อง พี่น้องเห็นหัวแล้วพี่น้อง เห็นหัวแล้ว ถ้าจนคำพี่น้องเอ้ย ลุ้นลุ้นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะน้องมันใหม่ว่าตัวผู้ว่าซั่น รอลุ้นพี่น้องสิออกแล้วตอนนี้หัวออกมาแล้วพี่น้อง สิออกแล้วพี่น้อง เห็นหัวแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้อง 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 นี่ ออกมาแล้ว สมบูรณ์อยู่บ่นี่ ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ยกว่าสิออกได้พี่น้อง ให้แม่มาเรียกเอา สมบูรณ์พี่น้องสมบูรณ์ ตัวผู้หรือตัวแม่แสงวันใหม่ว่าตัวผู้ว่าซั่น
อืม นี่ตัวผู้นี่บ่จัก จะให้แม่มันลุกนะ
พี่น้อง
ลุกลุก
พ่ออย่าเฮ็ด
เฮ็ดได้แต่นี่ มันบ่ขาด ตัวแม่
ตัวแม่พี่น้อง ยังบ่ขาดนะ บ่แสงทำขอดพี่น้อง
ใส่ลงมาจับ
บ่แสงทำขอดพี่น้อง
มันบ่ขาดพี่น้อง ต้อง
เฮ็ดแนวใดแสง
ต้องตัดเท่านั้นพี่น้อง
บ่ขาดพี่น้อง
เก็บ
ตัวแม่พี่น้องน้องวันใหม่ ทายผิด บ่แสงสิทำขอด ต้องตัดพี่น้อง
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว อืมพี่น้องนานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้ สมบูรณ์อยู่พี่น้อง
แม่มันเท่ากับเรียเอาสาม
ขาดแล้ว
ช้าสั่น ลุกลุกลุกเรียลุกไหม
ขอดแล้วพี่น้อง หาพี่น้องมาหอดนี่พอแพงก็สิขอจบคลิปสำนี้เนาะเป็นเพจแม่พี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกแล้ว ในก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ในเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี